สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับวันนี้จะมารีวิวติดตั้งเกจในตัว D-Max นะครับโอ้โห All New D-Max สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตัวใหม่ป้ายแดงเลยนะเพิ่งออกใส่เกจวัดบูสนะครับ นี่ขึ้นรถเลย ลูกค้านะครับใส่เกจวัดบูสไฟฟ้าตัวเดียวเลยไม่มีเกจตัวอื่นเลยนะมีแต่วัดบูสไฟฟ้านะครับ วัดครบๆเลยเออวัดจบแล้วนะครับแค่เสียบปลั๊กเลยนะครับขึ้นเลยไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ตัวเดียวจบ วัดบูสไฟฟ้าเทอร์โบหน้าหกสิบนะครับนี่หน้าหกสิบ หกสิบปอนด์นะครับพร้อมไฟ shift light นะครับตัวเดียวนะครับเขาใส่ตัวเดียวนะครับแต่ถ้าใครชอบแบบ หลายๆตัวเรียงกันก็มีบริการนะครับแล้วแต่ความชอบของคนเรานะอ่ะอันนี้พี่ลูกค้าเขาบอกว่าขอวัดบูสตัวเดียวพอนะครับจบจบจบพอนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเขาเร่งให้ดูนะ นี่ครับมันแค่เสียบปลั๊กมันก็ขึ้นเลยนะครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ สามารถเตือน shift light ได้คันนี้คันนี้ใส่รีโมทตรงนี้นะครับ รีโมทนะครับอ่ะ เตือน shift light ได้นะครับว่าอยากให้เตือนที่ ที่ค่ากี่ปอนด์นะครับสมมติอ่ะสมมติผมตั้งไว้ห้าปอนด์สมมตินะ shift light ก็จะมีเตือนนะครับ อืมมีเสียงด้วย นี่ครับวัดบูสไฟฟ้าสามารถเตือน shift light ได้นะครับ เราจะเตือนที่ค่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับผม ให้เตือนที่สิบห้าปอนด์แล้วกัน ลูกค้าบอกว่าขอสิบห้าปอนด์นะครับใครจะตั้งยี่สิบก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผมตั้งเตือนได้นะครับ โอเคนะครับแค่เสียบปลั๊กนะครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลยนะนี่พร้อมรีโมท เสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ ง่ายมากๆนะครับเสียบปลั๊กอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องไปนั่งเจาะท่ออินเตอร์ไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟอะไรเลยนะครับผมไม่ต้องไปใส่อะแดปเตอร์ตรงท่ออินเตอร์นะครับไม่ต้องนะครับผม เกจสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะเปลี่ยนสีได้เดี๋ยวกดให้ดูนะครับกดที่รีโมทนะครับมือผมกดที่รีโมทตรงนี้อยู่นะ นี่ครับสีชมพูสีอะไรก็ตามใจได้เลยนะครับเลือกได้ตามชอบนะครับผม สีม่วงก็มีมีทุกสีแหละครับแล้วแต่ แล้วแต่เราชอบนะครับ อ่ะ มีทุกสีนะครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ ลูกค้าบอกว่าเอาสีฟ้าไว้ก่อน สีฟ้าอืม โอเค เกจตอนกลางคืนสามารถหรี่แสงได้นะครับจะมีเซ็นเซอร์ตรงรีโมทมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะฮะ นี่ auto dim นะครับผมแก้ตรงนี้โป้งผมปิดนะ เกจก็จะหรี่แสงลงนะครับ มันเป็นเซ็นเซอร์รับแสงเวลาเราเข้าที่มืดเข้าอุโมงค์มันจะหรี่แสงให้เรานะครับเนี่ยหรี่ละ ผมปล่อยนิ้วโป้งผมนะจะสว่างขึ้น นะครับ โอเคนะครับหรี่แสงออโต้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องตัดต่อสายไฟ ไม่ต้องไปต่อไฟหรี่อะไรเลย ไม่ต้องเปิดฝากระโปรงนะครับ ติดตั้ง จบแค่เสียบปลั๊กนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ คันนี้เป็น All New D-Max สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะไปใส่ Vigo ใส่ ไททันใส่ Ford ใส่ Navara Fortuner ได้หมดนะครับ แค่เสียบปลั๊กนะครับผม เสียบปลั๊กอย่างเดียว สวยงามสวยงามนะครับ อ่ะรีวิวประมาณนี้ก่อนนะครับ ลูกค้ารอนะครับผมก็ใครสนใจก็ทักมานะครับวัดบูสไฟฟ้าตัวเดียว จบเลยนะครับ ไม่ต้องตัดต่อใด ๆ เลยนะครับ นี่ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ